ส่องลุคใหม่ แตงกวา สาวหล่ออดีตภรรยาเอ พศิน แห่เรียกที่รักกันกระจายเลยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแตกตื่นกันทั้งโซเชียลเลยนะคะ เมื่อแตงกวา จิราพร อดีตภรรยาเอ พศิน โพสต์ถึงเรื่องย้ายมาอยู่บ้านเดียวกัน เพื่อทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกชายวัย 5 ขวบ พร้อมกับบอกว่าแตงเป็นทอมไปและท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเคารพในการตัดสินใจ เข้าใจเธอจำนวนมากเลยค่ะและเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเธอนั้นนะคะ ก็พบว่าเคยโพสต์ภาพเทียบกับอดีตและปัจจุบันในแคปชั่น ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งร่างกายและจิตใจ ต่อมาเธอก็ได้โพสต์ภาพในลุคใหม่ ผมสั้น แต่งตัวแมนขึ้น กลายเป็นสาวหล่อเต็มตัวเลยล่ะค่ะ และยังล่าสุดนะคะ กับภาพขณะออกกำลังกายโชว์กล้ามท้องเป็นคลื่นสวย จนสาวๆเข้ามาชมไม่ขาด แถมยังพากันเรียกที่รักยกให้เป็นสามีแห่งชาติไปอีกคนเลยล่ะค่ะ